เฮียแตน
อีหยังคะผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย เสียงไหม จะตอดปวดเท่าไหร่
เอ้า คือส่งกวนแต่เช้าแท้น้อ
บ่ได้กวน เออ จะอย่าลืมเด้อ ไปเก็บเงินบุญเดือนสามให้แน่ เก็บทุกหลังคาเรือนรถ คนละสามร้อย
ฮะ คือสิเก็บนำไทบ้านแพงแท้ เจ้าคือบ่เอิ้นประชุมก่อน
ยายแตน ฟังให้ดีนะ อำนาจอยู่กับข่อยเบิด
เจ้ามีอำนาจ
เออ
ข่อยก็มีอุบลคือกันละวะ
ว้า
คือสิเก็บนำลูกบ้านหลายแท้ หมอลำก็บ่มีงาน เฮ็ดแต่กองบุญลงวัดเท่านั้นตัวเก็บเฮือนละร้อยก็พอแล้ว
โอ้ยมันเจ้าปึกเนาะยาย แตนเอ้ย คู่ละสามร้อยมันถึกแล้ว เก็บทุนค่าเลื่อน เฮายังสิบ่ได้ออกบุญ
เอ้า คือสิบ่ได้ออก
สิออกเฮ็ดหยัง มันพอแล้วเนาะ
ว้าย เจ้าก็จังแม่นโพด เจ้าสิไปไสบัดทีนี้
เอา ข้อยก็สิไป ธุระข้อยเนาะ ไป หาเก็บบุญ เฮ้ย
เอากุญแจรถมา
บ่ต้อง ย่างเอา
ข่อยย่างเจ้าก็ย่างคือกันตัวสัตว์
เอาย่างก็ย่างตัว
ซื้อมาหาสิแตกหยังซื้อรถมาซื้อมาบ่ขี่
กินบุญกินบุญ มีเนี่ยกี่บ้างเฮียหลังนี่นะ กินบุญกินบุญ
เก็บบุญเก็บบุญ
โอ้ยป่านนี้ข่อยมาเนาะเฮ็ดหยังอยู่
ยากนะเมียข่อยอยู่
สิเป็นหยังยำเราเฮ็ดหยังเนี่ยน่ะ วีวันเฮอบ่มีบ่ ดึกเข้าไปต้อนเขาแจ้ฟ้าบาดเดียวตัวจอด
ไผจอด
เนี่ยอะไรล่ะเนาะ
เฮ้ย นี่บ่ พี่เป็นเฮือบนี่บ่
เอา คือบ่เจ็บซะนะ
ใหญ่มันเบิด
ขอน้ำเลย
ห่วย ของซื้อของขายสิมาของได้เลยนี่ หกร้อยห้าสิบบ่ได้นี่
อืม
เจ้ากินแล้ว เจ้าสิไปหาผู้ใด เมียก็บ่มี
ว้าย เดี๋ยวแน่กินเหลือซื้อนี่ละมันจะพิษไผเดี๋ยวนี้
โอ้ย เงือดสมอง
จำปี
จ้ะ
สิไปไสนี่
หนูจะออกไปสวน
มาเก็บบุญ
เก็บบุญวัตีคู่เงินละจักบาทล่ะ
สามร้อย
สามร้อย ห่วย แม่ผู้ใหญ่
หืม
เส้นใบได้บ่
เส้นฮอดบุญพุ่นติ
จ้า
เอ้ย เป็นเบิดบ้านเนาะ
เออเส้นไว้นั่นละบ่ทันมีอยู่ ไปเก็บเพื่อนอื่นก่อนไป
ก็สิได้เส้นนั่นตัว
จ้า อัน ซอยดาวก็เส้นไว้เด้อ
จะเฝ้าจับไป เอามาก่อนเนี่ย
เอาหยังเดี๋ยวนี้
เอา แน่ว่ากันมือขึ้นนี่เดีย
ว่าเอาตอนไหน
โอ้ยผู้ใหญ่บ้าน บุญเฮียนบุญบ้านเฮาไปกินเฮียนเจ้า ให้เจ้าเป็นครับแก้ม คอยสิเป็นเหล้าเล็กเจ้าคือว่าจังเซ่
โอ้ข่อยมากินแค่เจ้าก็เจ้าเหรอเนาะเป็นพวกนั้นเนาะ
โอ้ย
เพราะเป็นบุญเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอามาเอามาจะเสียง โอ้ยฟอม
บ่มีดอกก็มีดอกก็มีดอก
เอาบ่มีเฮงไหน ก็ไปหามาตัว
ไปหาไสเดี๋ยวนี้
โอ้ย จะให้สอนแต่ผู้ใหญ่บ้านย่างอ้อมบ้านเศร้าหนึ่งจักเที่ยวเจ้าหู้เบิดแถวนี้ร้านค้า
แม่นยังมา
โอ้กลับไปซื้อร้านค้าทั่วมาน่ะนะเล่าเล็กขนาด
ร้านใด
โอ้ย ได้ภาษาข่อยก็ได้ปะ
ผู้ใดผู้สาวเจ้า
เงี้ยแมวนะ
โอ้ย
อืม
ยายเปียกก็มียายเอกก็มี ก็ไปซื้อจากพุ่นเอา
เป็นยังสิมากเรื่องปะเนี่ยมันบ่แซ่บ
โอ้ย เออทางกระถายจะข้าวเถอะเด้อ
เออไปมันจักรยานก็ได้คือสิย่างไปก็ได้เฮ้ย
เฮ้ย
มันขี่ที่มันทำท่าลืมเดี๋ยวนี้ เออฟอร์มจัดน้องผู้ใหญ่บ้านมีเงินเดือนแท้ๆไปแล้วว่าถือถือติดไม้ติดมือไปใส่ก็ได้
โอ้ คือยังไงไว้ไถเนาะผู้ใหญ่บ้านนี่
ยายแมว ขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
โอ้ สิซ้อมข้อก้อนมือบนเลยบ่
เออ มือนี้มือโฮมเนาะ มื้ออื่นมือบุญ กินก้อนตัวละเนาะ
อื มคุณเทื่อนคือจังมาเทื่อละสิบบาทสิบบาทป่านยายนิ่ม มื้อนี้เอาขวดใหญ่เลยบ่
เออ ขวดใหญ่อันละ อย่าลืมเด้อเนี่ยผสมเนี่ยผสม
แม่นหยังล่ะ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
โอ้ สูตรเร่งห้ากันบ่
เออนั่นละเอาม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 า มีแนวกินบ่ใช่แมวนี่ มีแนวแก้มบ่ เออยายแมว มือบุญบ่มีของตอนของฝากแน่บ่
ข่อยต้มปลาไว้อยู่หลังบ้านไว้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น แต่ว่ามันยังบ่แล้วอยู่แหม
เอ้า บ่ได้เอาเนื้อไว้ติเดี๋ยวนี้ ห่อให้แน่
ข่อยนะสั่งเขาไว้ตั้งว่าพันหนึ่งพุ่นน่ะ แต่ว่าเขายังบ่มาส่งข่อยอยู่แหม
อืม
แล้วเฮือนเจ้าล่ะผู้ใหญ่บ้าน บ่ได้เอาลงไว้บ่
โอ้ย ลงจังได๋ ก็ยากน้ำวัดน้ำว่าเนาะ
อืม
ไหนสิเป็นกรรมการ ไหนสิเป็นโฆษก เอื้อนคนมากินมาท่านโอ้ยยากยากยาก ข่อยกินอยู่วัดดอก
อืม
จังไง
ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ดีเนาะ เฮ็ดนำบ้านนำเมือง เฮ็ดนำวัดนำวา ไปไสมาไสผู้ใดก็ฮักก็แพงเนาะ สมัยหน้าลงอีกเด้อ อนุโมทนาสาธุนำ
เออ เพิ่นสิได้ใส่ซองให้อยู่
เอา ร้อยสามสิบ
ลงชื่อพ่อใหญ่ดีด
โอ้ กินก็กินน้ำหมู่ เราก็ยังมาลงซื้อหมู่ ซีนก็บ่เอาลงไว้ ขี้ที่กับขี้ที่คักพูด
มาแล้ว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 
โอ้ รักเดี๋ยววะ
เอานี่
เปิด ได้บ้างไงเลย
เออ
ใจใหญ่ใจสปอร์ตสมก็เป็นผู้ใหญ่อีหลีนะเจ้านี่เนาะ เปิดเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านนี่ มันเลยใจใหญ่ใจถึงปานนี้เนาะ
ห่วยธรรมดาบ่
บ้านบุญบ้านเฮานี่มันต้องยิ่งใหญ่แท้ๆคันผู้ใหญ่บ้านใจใหญ่ปานนี้
เออ เออ
เยี่ยมอีหลี ไอ้จับมือนะ โอ้ยได้กินบังไงผู้ใหญ่บ้าน
เออ
เยี่ยมอีหลี
<laughs> ปล่อยลงมาที่เจ้า
ไป คุณมาซี่ข่อย
เออ เออ ข่อยลืมซื้อมะขามเปียก มาใส่ต้มไก่